ขอเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจหน่อยครับที่วันนี้ทางฝ่ายค้านเองก็จะมีการนัดหารือกัน ทีนี้นอกจากนายกโดนนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยมองว่าจะมีการเสนอรายชื่อใครเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็มีเบื้องต้น แต่วันนี้ผมติดประชุมกรรมาธิการ ผมก็เลยส่งท่านรองวิรัตนะครับ เป็นตัวแทนไปร่วมประชุมที่พรรคเพื่อไทย วันนี้คงจะได้ข้อสรุปว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจใครบ้างนะครับ ประเด็นการที่จะเขียน ญัตติ นะทางพรรคเพื่อไทยนะซึ่งเป็นพรรคใหญ่มีเตรียมไว้หมดละเพียงแต่ว่าจะเอาใครใครใครนะเท่านั้นเองก็คงจะยื่นได้ทันนะฮะแต่ถ้าถามผมวันนี้ จะยื่นใครบ้างผมยังตอบไม่ได้เพราะ ยังไม่ยุตินะครับ เมื่อตกลงกันแล้วนะให้ไปยื่นแล้วก่อน แล้วให้แถลงวันนั้นนะครับ ซึ่งผู้แถลงก็จะคงจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้าน เป็นผู้แถลงนะครับ
เราระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลมันจะกระทบต่อการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านไหมครับ
เราว่าลาวผมว่ามันก็ไม่ลาวหรอกเพียงแต่ความคิดเห็น มันไม่ตรงกัน เพื่อไทยก็เห็นอย่างหนึ่งในฐานะที่เขาทำงานนะมานาน เพราะฉะนั้นด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์เขามองอย่างหนึ่งก้าวไกลก็เป็นคนรุ่นใหม่ แต่ก็มีความรู้ความสามารถขยันขันแข็งในการทำงาน มันก็มองไปมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นจะให้มองเหมือนกันคงเป็นไปไม่ได้นะผัวเมียยังมองไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหมฮะเราจะให้ บอกว่าทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยเขามองเหมือนกันเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ แล้วก็สภาเนี่ย โดยเฉพาะสสรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นอิสระ นะครับ แสดงความคิดเห็นได้ เพราะฉะนั้นในพรรคเดียวกันเนี่ย ยังเห็นไม่เหมือนกันเลย บางทีแตกแถวอีกก็มี แตกแถวนี่ไม่ได้หมายความว่าไปรับเงินเขานะ แตกแถวว่าอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยอ้าวอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมอยู่ในสภาก็ด่าประธานกันเฉยอะนั่นเป็นเอกสิทธิ์ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นจะให้เขาความคิดเห็นเหมือนกันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่จะถามว่าแตกหักไหมผมว่าไม่แตกหักหรอกนะครับ
ท่านครับขอถามเรื่องกรณีของการชุมนุมนะฮะแล้วก็ ในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตผบ.เนี่ยการ ปราบทุกกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยฮะมองว่าอย่างไรครับของตำรวจ
คือรัฐบาลเขาก็ต้องการ หนึ่งความสงบเรียบร้อยสองก็ต้องการ ที่อยู่ต่อไปโดยไม่มีปัญหานะแต่บ้านเมืองเราอยู่ทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพที่แสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องประชาชนมาแสดงความคิดเห็น รัฐบาลก็ต้องเปิดใจให้กว้าง ว่าเขาแสดงความคิดเห็นนะ เขาไม่ได้เป็นศัตรูกับรัฐบาลนะ แล้วก็รับฟังไปสิ เขาคิดเห็นอะไรดีๆก็เอาไปปฏิบัติ ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องมาปราบปรามไม่ต้องเห็นพี่น้องประชาชนเป็นศัตรูนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะกลุ่มเด็กกลุ่มผู้ใหญ่ม็อบไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะรัฐบาลก็พยายามให้เจ้าหน้าที่ใช้กฎหมายยัดเยียดกฎหมาย อย่างม็อบเด็กจำได้ไหมสมัยก่อน พอ มีปัญหามากก็ยัดเยียดข้อหามาตรา116บ้าง112บ้างนะ พอส่งศาลไม่ให้ประกันเข้าเรือนจำเอาติดโควิด อะไรต่างๆมาอีกพ่อแม่เด็กมันก็เลยต้องควบคุมลูก นะไม่ให้ออกมาต่อสู้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าม็อบเด็กส่วนใหญ่ก็เพลาลงมาแล้วนะครับส่วนม็อบผู้ใหญ่ก็เหมือนกันก็ถูกใช้กฎหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเรียนตรงๆด้วยประสบการณ์ในชีวิตแล้วผมคิดว่า มันสู้อำนาจรัฐไม่ได้หรอกคุณมาเท่าไหร่เขา ก็ใช้ภาษีของคุณนั่นแหละมาเล่นงานใช้คนของรัฐที่กินเงินเดือนกินภาษีของพวกเราเนี่ย มาเล่นงานพวกเรากันเองโดยอาศัยกฎหมายเพราะฉะนั้นวิธีที่จะจัดการ ได้ก็คือ ต้องใช้กฎหมายเล่นงานอย่างเห็นเมื่อ2 วันนี้ไหมพอศาลก็พิพากษาว่าคำสั่งคุณประยุทธ์ไม่ชอบ ด้วยกฎหมายที่คุณประยุทธ์ออกกฎหมายมันไม่ชอบด้วยกฎหมายเขายกเลิกเขาก็ไปดำเนินคดีกันแล้วจะไปเอาอะไรกับพวกที่ไปดำเนินคดีกันได้ไหมก็ไม่ได้ ผมเองก็โปรโมทอยู่ตลอดเวลาว่าอ๋อจะไล่คุณประยุทธ์เหรอ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 47 เขาบัญญัติไว้ชัดเจน ว่าประชาชนย่อมได้รับการป้องกัน และรักษาโรคระบาดติดต่อจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั้นโควิดเนี่ยมันเป็นโรคระบาด นั้นรัฐต้องดูแลพี่น้องประชาชนทั้งป้องกันและรักษานะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ปรากฏเป็นไง แมสเนี่ยแมสนี่แมสน้องต้องซื้อเองรัฐไม่จ่ายให้ใช่ไหมฮะ ยาล้างมือแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดต่างๆต้องซื้อกันเองเจ็บป่วยไปตรวจทำซอฟต้องจ่ายกันเอง ไปฉีดยาต้องจ่ายเองไปทำอะไรเจ็บป่วยรักษาพยาบาลต้องจ่ายเอง ถึงแม้รัฐบาลจะมาทำโรงพยาบาลทำเตียงสนามให้มันได้บางส่วนนิดหน่อยนั่นเองเพราะฉะนั้น หากใครเสียหายต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดในการป้องกันรักษาโรคระบาดโควิดเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยนำไปเสร็จไปแจ้งความดำเนินคดีได้ที่สถานีตำรวจว่าคุณประยุทธ์เนี่ยละเว้นไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 47 นะครับ แล้วก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตามมาตรา 157 นะตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานส่งปปช.ไป ไม่ได้รวบรวมอะไรมากเลย ก็มาแจ้งความมานะครับไม่ต้องไปสอบอะนะเจ้าของร้านผู้ออกไปส่งไปเสร็จอะไรนะไม่ต้องเขาไปแจ้งความสรุปส่งปปช.ไป สักแสนคนล้านคนคุณประยุทธ์ก็ตายแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วประเทศไทย มันกรรมละหนึ่งครั้งนะครับ แสนคดีก็แสนกรรมเรามีโทษจำคุกหนึ่งคดี1 ปีนะแสนคดีก็แสนแสนปีล้านคดีก็ล้าน1 ล้านปีเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้กฎหมาย รัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้นะเจ้าที่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพียงแต่ว่าข่มขู่คนมาแจ้งความเฮ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวถูกดำเนินคดีเนี่ยข่มขู่คนอย่างเงี้ย หรือบางทีก็ไปแจ้งความแล้วก็บอกให้มาถอน ทั้งที่ถอนมันได้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ไอ้เจ้าหน้าที่ก็จะรับใช้รัฐบาลอย่างเดียวก็แค่นี้เอง ก็ฝาก นะครับพี่น้องประชาชนถ้าอยากเอาชนะรัฐบาลนี้ได้ต้องใช้กฎหมาย เพราะทุกคนอยู่ใต้กฎหมายทั้งนั้นใช่ไหมต้องใช้กฎหมายกันนั่นที่สิ่งที่ผมทำแคมเปญไว้นะ ไปทำได้ตลอดวันนี้ก็ทำได้ใบเสร็จเก่าก็ทำได้นะครับมันไม่มีบทอายุความมาตรา157เดี๋ยวนี้ไม่มีอายุความนะไปค้นใบเสร็จเก่าอะไรต่างๆไปแจ้งความดำเนินคดีให้หมดนะครับ รับรองอยู่ไม่ได้นะ เราฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะซึ่งจะต้องรับแจ้งความเมื่อเขาไปแจ้งความ ก็ต้องรับแจ้งความแล้วส่งไปปช.นะครับให้ไต่สวนตามรัฐธรรมนูญมาตรา234วงเล็บ1นั่น นะ ทั้งผิดจริยธรรมด้วยอะไรต่างๆด้วยนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ดำเนินการหรือไปบังคับขู่เข็นให้ก็ถอนแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดคุกเองนะครับ นะแล้วถ้าใครมาร้องเรียนผมนะครับผมก็จะให้ดำเนินคดีเจ้าหน้าที่เนี่ยหมด นะ
มองการชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะหลายฝ่ายมองว่ามีการใช้ความรุนแรงกันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะท่าน
ก็หมายความว่าทุกฝ่ายเนี่ย ไม่ค่อยยึดกฎหมายไง นะครับ โอเคการชุมนุมอาจจะถือว่ายึดถือกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญนะที่ว่าพี่น้องประชาชนนะมีสิทธิเสรีภาพในการพูดการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะ เพียงแต่ว่าไอ้การที่ ชุมนุมมากๆนะมันทำให้การจราจรติดขัด มีปัญหาต่างๆไหม ไอ้เจ้าหน้าที่เราบอกไม่มีเจ้าหน้าที่ก็บอกมีอะไรเงี้ยมันก็เลยมาต่อสู้กัน นะแต่ความจริงเนี่ยรัฐบาลต้องใจกว้าง นะครับเราฟังความคิดเห็นของประชาชนมาก็มาที่ ถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์ผมจะออกมาพบเลย ว่าไงพี่น้อง เดือดเนื้อร้อนใจยังไงต้องการยังไงนะครับ นะ วัคซีนมันไม่พอเหรอมันมาช้าเหรอมันอย่างงู้นอย่างนี้เหรอเอาว่าไงเอาเดี๋ยวผมจะรับไปดำเนินการ ต่างๆเหล่านี้นะครับเตียงสนามไม่พอเหรอไอ้นู่นนี่เดี๋ยวงบทั้งหมดผมไม่เอาเลย รถถังเครื่องบินเรือดำน้ำอาวุธยุทโธปกรณ์ผมจะตัดมันหมด นะจะมาช่วยพวกท่านหมดก็พูดกันไปก็หมดเรื่อง ก็ไม่ยอมออกมาพูดกัน ถูกไหม แล้วยังดันทุลังจะตั้งงบบ้าบอเหล่านี้ก็ไปอีก นะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ซื้อมันไปทำไม จะไปรบกับหมาที่ไหน ไม่มีแล้ว ตอนนี้ปัญหาของประเทศก็คือไอ้โรคระบาดนี่แหละ ชีวิตพี่น้องประชาชน แล้วประชาชนเดือดร้อนไม่มีจะกินเพราะถูกปลด จากงานหมดอย่างเงี้ย เนี่ยผมสสเนี่ยสภาปิด เงินเดือนก็มีนะ ไม่ได้ทำงานก็ได้รับเงินเดือนใช่ไหมรัฐบาลก็เหมือนกัน แต่พี่น้องประชาชนเนี่ย นะ ถ้าเขาหยุดเขาปิดสถาน กิจกรรมของเขานะ ปิดร้านค้าของเขานะเขาไม่มีรายได้ลูกน้องก็ต้องปลดออกไม่มีรายได้ แต่มันกินต้องกินทุกวันลูกเมียต้องกินทุกวันใช่ไหมต้องใช้ทุกวันเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้นตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นจากผล กระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐรัฐต้องดูแลทั้งนั้น นะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจล่ะคะมองว่าเป็นการควบคุมการชุมนุมที่เป็นไปตามหลักสากลไหมคะถ้าเกิดในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจ
คือถ้าถามพี่ ตอนนี้พี่ไม่ใช่ตำรวจแล้วเกษียณมา12นี่เดือนหน้าก็13ปีเต็มแล้วตอนนี้ถ้าถามคำถามนี้เจ้าที่ตำรวจปฏิบัติไหม ก็ต้องไปถามคุณสุวัฒน์ก็นั่นแต่ว่าทุกคนที่มาร้องเรียนเรารับไว้หมดนะรับไว้หมดแล้วก็ตรวจสอบโดยละเอียด นะของการบริการ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่พอสมควรแก่เหตุไหมอันนี้ก็ต้องเป็นรายๆไปเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับไม่ใช่ว่าทุกครั้งทุกกิจกรรมตำรวจผิดทุกครั้งตำรวจถูกหมดไม่ใช่ บางครั้งมันก็มีเกินกว่าเหตุ นะครับไม่เหมาะสม ถอนไม่จับแล้วอย่าไปจับเข้าไปอีกอะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ
เรื่องที่แบบเหมือนจ้องสลายการชุมนุมตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอันนี้มองยังไงบ้างคะมีการยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางคือใช้แบบครบชุดอะค่ะ
คือก็อย่างที่บอกแล้วบอกว่าอย่ามองประชาชนเป็นศัตรูมาชุมนุมกันอย่างนี้ผมบอกไปแล้วเนี่ย ถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์ผมออกมาพบเลยการได้มีโอกาสมาพบปะกันนะมันจะช่วย คลี่คลายปัญหาต่างๆได้มากแต่การที่ประยุทธ์ไม่รู้หลบอยู่ที่ไหน แล้วก็ปล่อยคนอื่นมาลบแทนอย่างเงี้ยนะปัญหามันก็ไม่จบมันจะไม่เข้าใจกันหรอกนะครับโอเคนะเดี๋ยวต้องไปเป็นเปิดประชุมแล้วนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ